วเฮ้
เฮ้ โอ๊ย กูบอกว่าไม่เอานี่พูดจะไม่รู้เรื่องได้ไงฮะพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องไอ้พูดภาษาอะไรฮะก็บอกว่าให้ร้องก่อนให้ร้องก่อนเนี่ยทำไมต้องกดขี่กันขนาดนี้คนสีสวยต้องทำไมแต่งแก่ฮะแล้วคนเขาจะรู้ไหมว่าหนูเนี่ยสวยแค่ไหนให้ร้องก่อนนะไอ้แม่เยอะ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับรับรางวัลก่อนครับ
อุ้ยอุ้ยตายอุ้ยตายสักครู่นะสักครู่
โอ้โห
วันนี้น้องเทย่าอาจจะอ่อนสวยสักนิดนะครับเพราะว่าต้องแต่งเป็นคนแก่อันที่จริงไม่แต่งก็แก่อยู่แล้วครับ
ไอ้เบ๊ก ห้องตาย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
สำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
จะร้องแล้วนะ ฉันชื่อ จันแจม คนสวย
อ้า ว มาแล้วครับเจ้าบุญพา
เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าหนุ่มบุญพาถูกทำร้าย มาล้มลงเฮ้ย โอ้โห ไปฆ่ารบเลย โอ้ เหมือนจะรู้
ต้องเลือกด้วย ฮะ ขนาดนี้แล้วต้องเลือกด้วยคนจะตายเนี่ยเลือกที่ล้มได้ดูที่คนเราอะดูสิ ผู้ตายเดี๋ยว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  ไปมองเจ้าค่ะ เหมือนมีผู้ชายมาล้มอยู่ตรงนี้ ดูก่อนสิคะว่าคนนี้คือใคร มองไม่เห็นจริงๆ ว้ายตายแล้ว อุ้ยเกิดมาขนาดนี้แล้วแสดงว่าเบื้องบนเนี่ย มอบผัวมาให้จันจำนี่ใครรู้ไหมเนี่ยสอนรามนะเนี่ย เขามาล้มอย่างเนี้ย แสดงว่าเป็นเนื้อคู่เราต้องให้เราช่วยใช่ไหม ที่จำได้นะเวลาเขาช่วยเนี่ยนะ เคยเห็นใครรู้ไหมพวกในพานอะเวลาหยิบนกตกต้นไม้อะพอช่วยเขาให้ทำยังไงรู้ไหม เขาให้เป่าตูด นกกับคนนี่เหมือนกันหรือมั้งเนาะ ลองดูไหมลองดูจะช่วยแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ย
อุ้ย อีตอนแรกอะลม ลมมาเข้าไปอันสุดท้ายเหมือนลมออกมายังไงก็ไม่รู้ ไม่ตื่นสงสัยจะต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง โอ้ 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 โอ้
โอ้ย
อ่ะ
รำคาญ เออเออเออ
เจ้าบุญพา
ยังร้องไม่จบ รีบปืนเชียว จะแหล่ซะหน่อย
รู้สึกตัว โอ้ย ไอ้นี่ชะกุ เอยไอ้นินชะกุ เอยช่างชั่วร้ายถ้าเจอหน้า มันที่ไหน ตายแน่ โอ้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
อุ๊ยตายอย่านะคะอย่านะคะอย่าทำอะไรเลยค่ะ อย่านะคะอย่าคิดจะข่มขืนนะคะอย่าข่มขืนเลยค่ะได้โปรดอย่าทำเลยนะคะ
ตกใจหมดเลยครับสวัสดีครับคุณย่า
อืม
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ไม่น่าจะใช่ย่านะเรียกใหม่สิไม่น่าหรอกไม่ใช่หรอก
เออคุณยายครับ สวัสดีครับคุณยายที่นี้ที่ไหนครับ
โอ้ยไม่มีหรอกไม่มีไม่มีไม่ใช่หรอกยองยายอะไรไม่มีหรอก
เออสวัสดีครับพี่สาว
ว่ายังไงคะน้องชาย
<laughs> รุ่นนี้ยังให้เรียกพี่อีกเหรอครับ
ฮะอืมให้เรียกพี่นั่นแหละดีแล้ว
ผมชื่อว่าบุญพานะ
เอ้า
เอ่อพี่สาวชื่อว่าอะไรเหรอครับ
พี่สาวมีชื่อว่าจันแจมจ้า จันแจม
พอดีว่า ผมบุญพา
เอาหนูรางวัลครับ
ได้รับบาดเจ็บ
ขอบคุณนะครับ
ต้องขอโทษพี่สาวด้วยนะครับที่เข้ามาในที่นี้ไม่ได้ขออนุญาตก่อน
จริงๆแล้วเนี่ยที่เนี้ยมันเป็นเขตห่วงห้ามนะรู้หรือเปล่า
ขอบคุณแม่นกเล็กนะครับ
ที่เนี่ยเป็นอุทยานหลวงขององค์หญิงจันทาลัยจริงๆเนี่ยเป็นเขตห่วงห้ามนะถ้าเกิดว่ามีคนบุกรุกมาเนี่ยพี่จันแจ่มคนเนี้ย จะต้องโดนประหารชีวิตเชียวนะ
พี่จันแจ่ม
ฮะ
ผมบุญพาเนี่ยเพิ่งออกมาจากวัดแต่พอดีว่า ถูกคนร้ายมันทำร้ายผมมาตอนนี้ผมยังไม่มีที่ไปเลยครับถ้าพี่จันแจ่มจะเมตตาให้บุญพาได้พักรักษาตัวให้หายดีก่อนและบุญพาก็จะรีบไปจากที่นี่เลยครับได้ไหมครับพี่จันแจ่ม
อ๋อ เดี๋ยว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 จะอยู่ที่นี่เหรอ
ได้ไหมครับพี่
อุ้ยตายจะอยู่ยังไงอะอยู่ไม่ได้หรอกอยู่ตรงนี้ไม่ได้จริงๆแค่นี้ก็แค่นี้ก็แย่
ตอนนี้องค์หญิงจันทาไรกำลังเสด็จแล้วเตรียมเนื้อเตรียมตัวหรือยังจ๊ะ
นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วนี่รู้ไหมเนี่ยโอ้ยจันไทยอะเสด็จแล้วเนี่ย
องค์หญิงจันทารายเสด็จแล้ว
เสด็จแล้วสิเนี่ย
เป็นเจ้าเหรอพี่
โอ้ย
โอ้ดีเลย
เป็นเจ้า
ถ้างั้นพี่พาบุญพาเนี่ยไปไหว้เจ้าหน่อยได้ไหม
ได้เนี่ยเป็นบุญแล้วนะเป็นองค์หญิงจันทาลัยเนี่ยอยู่ถวายองค์องค์หญิงจันทา
ดีเลยพี่ เออ
ไม่ได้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  อยู่ไม่ได้
ทำไมล่ะพี่
ที่นี่มันเป็นหลวงห้าม
ก็ยังรับปากว่าจะพาบุญพา
ห้ามคนบุกรุกมาถ้าเกิดว่าองค์หญิงทำไมเห็นคนแปลกหน้าเข้ามานี่อีแจมตายอีแจมตายเข้าไปก่อนหลบไป
อยู่ไหนเนี่ยฮะ
แล้ว
ก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อนนะนะ
อยากเห็นเจ้าเนี่ย
ช่วยพี่เถอะช่วยพี่เถอะ
นิดเดียวไม่ได้หรอ
โอ้ยเดินอยู่
ไม่ได้ไม่ได้หลบไปก่อนนะ
แล้วให้ไปแอบที่ไหนแล้ว
ช่วยพี่เถอะอย่าโผล่ออกมาช่วยละแอบไปแอบข้างหลังแอบแอบให้
ไม่เจอเลย จันแจมองหญิงเสด็จ
อยากเห็นเจ้าอ่ะพี่ขอดูนิดนึง
มิดชิดโอ้ยไม่ได้ให้มิดชิดเลยมิดชิดมิดชิดดี
โอ้ย
จันแจม
ๆไปลูกไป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 
อยู่ไหนเนี่ยเชิญเสด็จเพคะองค์หญิงหายังไม่เจอเลยโอ้โห จันแจมแหม ทำอะไรอยู่เนี่ยองค์หญิงมองเนี่ยไปแล้วหญิงรอเนี่ย
ใจเย็นก่อนจ้าพี่จันแจม
แพ้ข้าวองค์หญิง
พี่ทำอะไรอยู่เหรอจ้ามันนางสนมเรียกตั้งนานแล้ว
อ๋อ แหมองค์หญิงหม่อมฉันก็เก็บสูงเก็บสวนอยู่นี่เรียกอะไรหม่อมฉันก็หูตึงไม่ค่อยได้ยินหรอกเพคะ
หญิงเป็นห่วงนะจ๊ะแล้วนี่
เพคะ
ที่อุทยานหลวงเรียบร้อยดีหรือเปล่า
โอ้ยเรียบร้อยดีทุกอย่างเพคะแหมคนอย่างจันแจ่มเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
เป็นคนเฝ้าสวนมากี่ปีแล้ว
นี่อย่าแก่ไป
ทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องเรียบร้อยทุกอย่างดอกมงดอกไม้ทำสวนมันเรียบร้อยอะไร
โอ้ไม่ลอกเล็กนะคะ
หูก็ไม่ดีไงเนี่ยเขาเรียกกันมาแล้วสี่ห้าโลแล้วไม่ยอมเตรียมเตือเตรียมตัว
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะหูไม่ดีมันก็ต้องไม่
อะไร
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 จะไม่มีคนดูกูนะ
นี่พูดไปเล่นไปได้พี่น่ะต้องการอะไรหรือว่าขาดอะไรเพิ่มเติมไหม
เออไม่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 มีไม่มีไม่มีแล้วไม่
หญิงอุตส่าห์ลงมาที่นี่นะจ๊ะดูซิแสดงว่าต้องดูแลดีแน่ๆเลย
ดอกไม้เนี่ยสวยนะเนี่ยก็นั่นนะสิ
ดอกไม้เลยเนี่ยผลิออกบานเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวช่วยกันเก็บไปเออ
สวยๆทั้งนั้นเลย
องค์หญิงจะช่วยเก็บกัน
พี่จันแจม
อะไร อะไรอะ
พี่จันแจม
เออมันมันยังไงวะ
อะไรอะ
นี่
เพคะโอ้ย
พี่เป็นอะไร
ระมัดระวังนะเพคะ
มีอะไรหรือเปล่าแล้วนี่เมื่อกี้นี้
ไม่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 มีอะไรโอ้คือว่า
อะไรยุกยิกก็ไม่รู้
จันแจมเห็นนกอีโผอีผุบมันอยู่ตรงนี้
ไม่มันไม่เห็นหรอ
จันแจมก็เลยจะไล่มันไปกลัวมันจะมา
อะไร
จิกดอกไม้ไหมคะ
พี่จันแจม
แล้วไม่เรียกเราจะดูมั่งนกอีโผมันเป็นยังไงวะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกตามึงไม่ดีมันกูหรอก
มีอะไรหรือเปล่าแต่เมื่อกี้นี้หญิงเห็นนะว่าเหมือนไม่ใครอยู่ตรงนั้นเลย
อ่ะ อ่ะ
ไม่มีไหมคะไม่มีไม่มีใคร
นี่ พาใครเข้ามาหรือเปล่า
โอ้ยไม่มีไม่เคยพาใครเข้ามาแหมหม่อมฉัน
นี่มันที่ไหนมาวะเนี่ย
แน่ใจนะพี่ดูให้หญิงหน่อยสิ
จะพาใครหรือเปล่า
ไหนไหนองค์ไหนกัน
ตรงโน้นน่ะหญิงว่าไม่ต้องมีใครแน่ๆเลย
นั่นน่ะสิเพคะเห็นก็ว่า
หญิงว่ามีแน่ๆก็หญิงเห็น
ใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
พี่จันแจม พี่จันแจม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
พี่จันแจม นี่หญิงไม่เล่นด้วยนะ พี่เล่นตลกอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เล่นตลกอะไรเลยเพคะโอ้โห
เป่าขาด้วยโห
พี่จันแจม
มันไม่ตลกแล้วมันจะโป๊เอา
ก็หุบไปเข้าไปสิ
ฮะ
พี่จันแจม
ไม่ต้องหูมา
นี่พี่จะพาใครเข้ามานี่แน่ๆเลย
ใช่
แม่นางข้าหลวง
ไม่มี
ไปค้นหาให้ทั่วสิว่ามีใครอยู่ที่นี่อีก
ไม่มีเลยไหมคะไม่มี
ได้เลยตายแล้ว
หรือเปล่า
ไม่ต้องค้นไม่ต้องค้นไม่มีใคร
ไปเลย
มานี่เลยก็มี
เลยไม่มีใครเลยไหมคะ
ถ้าเจอนะ
ใครใคร
ไม่ต้องค้นไม่ต้องค้นทำไมกูบอกว่าไม่มีใคร
เจ็บเลย
เจอดีแน่
อีนี่ไม่ฟังกูเลยกูบอกว่าไม่มีใครเนี่ย
พี่จันแจม ทำไมทำแบบนี้ก็ไม่รู้ ตายจริง
มีคนเห็นเราแน่ๆเลย
หญิงเจอนะ หายทั่วเลยนะพี่
ไอ้จันแจม
และแล้ว
จะทวน
เฮ้ย
ไม่มีแล้วมันอยู่ไหน
โอ้โห เอาครับนักตัว
จันแจม
เออ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จงหยุดนั่งนะนางแจ่ม คิดจัดโปรแกรม มาก่อน
สวยจังเลย
หาผู้ชายมาซ่อน มาย่องย้อนยั่วยั่วรู้ไหมความตาย มาขวางหน้า ยังคิดกล้า ไม่กลัว
ดูที่เรา
ใครนะ พี่จันแจ่ม
ไม่ยาก
กล้าโกหกพี่ได้ยังไง
อภัยโทษโปรดเถิดที่ได้ ตลาดลำลวง
กล้าดียังไง
ไม่รู้ว่าอุทยานหลวง
พี่รู้จักหรือเปล่า
ได้ลงลวงข้ามรั้ว ไม่ดู ตามาตาเรือ
พูดออกมาได้
ไม่ดูเนื้อ ดูตาย ฉันแตกเนื้อหนุ่ม มาใหม่ๆมากอดใคร มัวมัว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เชิญข้าให้ตายอย่าให้รอดที่ฉัน มากอด ผิดตัว
ดูสินะ ยอกย้อนอีกนะ กล้าดียังไง รู้ไหม ฉันโกรธไม่โทษเข้ม
โกรธแล้วต้องน่ารักด้วย
เธอ นะ ไม่เต็มใจกอด
อ้าว
ไม่เต็มใจก่อน
โอ้โอ้หญิงจัดจัดการได้ไหมคะหญิง
อาจจะจัดการ
โทษถึงตาย ไปไม่รอดโทษที่ดอนข้ามรั้ว ถ้าอยากจะหยอกบอกกันสักหน่อยโทษจะได้น้อยบางเบา
ฉันมีสันดานหานห้าวขอเชิญแม่สาวตัดหัว
น่าหงุดหงิดไหม เตรียมตัวขึ้นเฝ้าพรุ่งนี้ เตรียมตัวเป็นผี หัวขาด
นี่ฉันทนง องอาจ
ดี
ขอยอมเป็นชาติชายชั่ว
ไม่กลัวนี่
เมื่อความผิด ยังไม่พอ ขอ กอดต่ออีกครั้ง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
ปล่อยนะ
โอ้
บอกให้ปล่อยไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้วครับ
ไหนก็จะตายแล้วเอาอย่างนี้
เอ้ยโอ้โห
โอ้ย
พี่จันเจ็บ
โอ้โห
อุ้ยแจกมันน่ากลัวมาก
จะช่วยหรือไงเนี่ย
เนี่ย ต้องเรียกแม่แก้วมาคุยแล้ว โอ้
ทำไมให้เรียกหมอนวดให้
เมื่อกี้เนี้ย อะไร ไม่ได้นวดเมื่อกี้เนี้ยเหมือนได้เสียแล้วนะ
พี่จันแจ่มน่าเกลียด
ฮะ
มานี่ดิ
โอ้ย
นี่
เฮ้ย
เขายิ่งแข้งขาไม่ค่อยดีอยู่
แก่แล้ว ทำไมแล้วไหนก็จะตายแล้ว
เชไร คู่ อยู่ลำพัง
ให้คุ้มเลย
ยังไม่คิดหวัง มีผัว เวลาเขาสุข กุ๊กกิ๊ก ใจเต้น ระริก ระรวง
ยังไง ต้องโกรธเพคะโกรธนะเพคะจัดการเลยนะเพคะ
พี่จันแจม
เพคะ
มานี่
เฮ้ยมึงโดนแน่อีนี่ตัวดี
พี่จันแจม พี่อยู่ที่นี่ตั้งนาน พี่ก็น่าจะรู้กฎคนที่นี่ดีไม่ใช่หรือไง
รู้ที่สุด
ว่าห้ามพาคนแปลกหน้า เข้ามาในอุทยานหลวง ยิงเขาถามหน่อย ผู้ชายคนนี้ เป็นใคร
เออเป็นผัวนี่แหละผัว
พี่จันแจ่ม
ผัวเนี่ย
อิจฉามันว่ะ
ไม่ใช่เนี่ย
เฮ้ย ตกใจอยากได้ก็เลยความในใจออกมาหมด มันตกใจอะเนาะคนเราอะ
โอ้พี่จันแจ่ม
อ๋อ
เคยได้เหรอ
อะ
ฮะ
เอ๊ะเราก็คิดของเราเองได้อ่ะ
ไม่ใช่
จะต้องให้เขามาร่วมกับเราทำไมเราร่วมเองคนเดียวก็ได้อ่ะเขาก็เป็นผัวเราตลอดอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ร่วมงาน
รีบพูดเออหม่อมหม่อมหม่อมถ้าตกใจไปหน่อยไหมคะไม่ใช่ไหมคะไม่ใช่
แล้วเป็นใคร
เอาไปเป็นเป็นเป็นน้องน้องชายจนจำเด็กค่ะ
เป็นน้อง
เป็นน้อง
มีชื่อว่าอะไร
ใครเขาเหรอ
อืมชื่ออะไร
แล้วชื่อบุญพาแล้วตัวเองอ่ะชื่ออะไร
ดู ดูสิ ไม่สะทกสะท้าน
แล้วองค์หญิงก็ต้องไม่อมยิ้มเพคะ
นี่
องค์หญิงอมยิ้มเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวตัวเองก็บอกเขาไปสิว่าตัวเองชื่ออะไร เขาก็ถามว่าตัวเองชื่ออะไร
ชื่อจันทาลัย
จันทอะไรเหรอ
อืม
ทำไม
ชื่อพ่อดี
ขอบคุณ พี่จันแจม เป็นอะไรฮะ
ฮะ
ทำหน้าตา
ไม่ใช่เหมือนอยู่ท่ามกลางเขาจีบกันยังไงก็ไม่รู้
หืมแหม
ฮะ
พี่จันแจม
อันนั้นนั่นแหละ
พี่ทำแบบนี้
เพคะ อันนั้นอารมณ์ดีแล้ว
กอดสิเพคะกอดกอดเพคะกอด
โกรธโกรธโกรธอยู่
กอด
แสดงว่าพี่ ไม่เคยโกรธหญิงเลยใช่ไหม
ดูอีกแล้ว
ก็ดี ถ้าหากว่าพี่อยากจะลองดีกับหญิง หญิงก็มีดีให้พี่ได้ลอง
โอ้ย
พรุ่งนี้สามโมงเช้า ท่านจันแจ่มแล้วก็บุญพา
พะยะค่ะ
ขึ้นเฝ้าหญิงที่ท้องพระลงหลวง
หญิง
แล้วเธอทั้งสองคน เตรียมตัวตายได้เลย
ดูสิดูสิชื่อแจ่มแจ่มแต่พอเนี่ยไม่แจ่มเหมือนกันแล้วอ่ะ ลีอาจจะมีผัวเด็กโอ้ยไม่ดูสังขารของหล่อนแล้วจะมีผัวเด็ก
เอ อ แหมอีโดน มึงอะแก่กว่ากูอีก ไป ว่าไม่เกรงใจบ๊อบเทกูเลย ไงไงไหมเนี่ย พี่ตายแน่ๆตายยังไงก็ตายเอาหญิงจันทาไหลดูขนาดนี้โกรธขนาดนี้ยังไงพี่ก็ตาย ไหนๆพี่ก็จะตายแล้ว เป็นผัวพี่สักทีเถอะให้รู้เรื่อง
โอ้ย โอ้ยพี่แจมไปไป
เดี๋ยวจะ
ไม่ตายหรอกนะ
นะ
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายยังไงตาย
เดี๋ยวบุญพาช่วยเอง
ตายเหอะ
ไม่ตาย
ถ้าพี่ตายต้องเป็นผัวพี่นะ
โอ้ยเดี๋ยวบุญพาช่วยเองเดี๋ยวไปคุย
ต้องให้พี่นะ